ต่อการขยายตัวของอุตสาหกรรมโทรทัศน์ไทย ด้วยมูลค่าเงินหมุนเวียนในระบบกว่า 120,000 บาททำให้ธุรกิจสื่อต่างก็แข่งขันช่วงชิงการได้มาของใบอนุญาตการให้บริการนะครับ ไปชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัชชานนท์ อาภาศรีรัตน์
กลายเป็นเกมการแข่งขันแย่งส่วนแบ่งการตลาดที่ดุเดือดอีกครั้งหนึ่งของวงการโทรทัศน์ไทย หลังจากที่กสทช.เดินหน้าการประมูลทีวีดิจิตอลอย่างเต็มตัวทำให้ผู้ประกอบการในวงการโทรทัศน์ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่จำนวน 21 ราย ทุ่มทุนเข้าประมูลใบอนุญาตให้บริการทีวีดิจิตอล โดยนักเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาประเมินมูลค่าของปรากฏการณ์การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ โดยเชื่อว่าอัตราการเจริญเติบโตทีวีดิจิตอลนับตั้งแต่นี้ต่อไปจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากปัจจุบันมูลค่าทางธุรกิจในวงการโทรทัศน์ไทยอยู่ที่ 60,000 ล้านบาท แต่หลังจากก้าวเข้าสู่ทีวีดิจิตอลแล้วในอีก 15 ปีข้างหน้า มีโอกาสเติบโตสูงถึง 200% หรือมีเม็ดเงินหมุนเวียนในธุรกิจนี้สูงถึง 120,000 ล้านบาท
ฝั่งรายรับอย่างเดียวนะ แต่อย่าลืมว่าเวลาวิเคราะห์การอยู่รอดเนี่ยเราจะต้องประเมินจากส่วนเกิน แล้วก็คือต้องเอาทางด้านต้นทุนเข้าไปคำนึงด้วยนะฮะ ถ้ามองทางด้านรายรับอย่างเดียวไอ้ตัวเค้ก ก้อนนี้นะครับ ที่ผมเรียนนะฮะมันน่าจะขึ้นไปถึงก็อย่างที่ผมบอกประมาณ 200% นี่แบบภาพแบบกลางๆนะค่อนข้าง conservative นิดหน่อยเนี่ยนะครับ จากปัจจุบันถ้าตัวเลขกลมๆ 60,000 ล้านใช่ไหมฮะ ขึ้นคูณ2กันไปเลยครับ ถึง 120,000 130,000ครับในอีก 15 ปี
นอกจากนี้จำนวนประชากรไทยที่เพิ่มขึ้นมากถึง 600,000 คนต่อปี และรายได้ในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าเกินความจำเป็น ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงสื่อโทรทัศน์ที่มีความได้เปรียบเชิงการตลาด ที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ง่าย ซึ่งจากผลการสำรวจพบว่าคนไทยใช้เวลาในการเปิดรับชมโทรทัศน์เฉลี่ยมากกว่าวันละ 3 ชั่วโมง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี ซึ่งปัจจัยเหล่านี้กลายเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์ขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว
จากการ research นะของกลุ่มมีเดียเนี่ย เพียงแค่เมื่อเร็วๆเนี่ยนะเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยนะ จำนวน ชั่วโมงที่ชมรายการโทรทัศน์เนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นนะจากเฉลี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงต่อวันนะเพิ่มขึ้นเป็น 3.48 หรือไงเนี่ยนะฮะชั่วโมงต่อวันนะฮะคือพูดง่ายๆเกือบครึ่งชั่วโมงที่ยาวขึ้นนะอันนี้จำนวนต่อคนใช่ไหมฮะ
การขยายตัวของอุตสาหกรรมโทรทัศน์ไทยยังทำให้อุตสาหกรรมโฆษณา ละครหรือภาพยนตร์ และบริษัทรับผลิตรายการต่างๆ เติบโตควบคู่กันไปด้วยเช่นกัน จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าในอนาคตอันใกล้ คนไทยจะเห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในวงการโทรทัศน์บ้านเรามากขึ้น ทั้งการพัฒนารูปแบบและเนื้อหาของรายการ และการเปลี่ยนถ่ายบุคลากรระหว่างกันอีกด้วย โดยผู้ชมหรือกลุ่มเป้าหมาย จะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการกำหนดทิศทางของวงการโทรทัศน์ด้วยเช่นกัน ณัชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus